สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็ได้ทราบอีกคำหนึ่งนะคะว่าปฏิบัติ ปฏิบัติ คืออะไร ปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนานะคะ ไม่ได้แปลว่าทำค่ะ ถ้าภาษาไทยเนี่ยปฏิบัติแปลว่าทำ แต่ปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ก็คือ ถึงเฉพาะ นะคะก็มีปฏิบัติผิดและปฏิบัติถูก ในพระไตรปิฎกมีค่ะแต่ถ้าปฏิบัติผิด นั่นก็ต้องหมายถึง มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดไงคะ นะคะก็เลยทำให้ทำไมคะก็ผิดนะคะนะคะความเห็นผิดก็คือปฏิบัติผิด แล้วก็ปฏิบัติถูกปฏิบัติชอบนั่นคือปฏิบัติถูกต้องตามคำสอน ไม่ใช่ไปนั่งทำนะคะไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าในศาสนาพุทธนะคะสอนว่าไม่มีเรา แล้วเราจะไปนั่งทำเป็นไปไม่ได้เลย หมายถึงปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามลำดับค่ะ ปริยัติคือ ศึกษา นะคะถ้าศึกษาก็ยิ่งต้องหมายถึงว่าเข้าใจค่ะถ้าไม่เข้าใจจะเรียกว่าศึกษาไม่ได้ นะคะจะเรียกว่าปริยัติไม่ได้ปริยัติเนี่ยหมายถึงมีการศึกษาแล้วเข้าใจ นะคะเข้าใจถึง อะไรคะสิ่งที่มีจริงนั้นที่ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วสอนนะคะ นะคะ ปริยัติเห็นไหมคะตามลำดับปฏิบัติถึงเฉพาะความเข้าใจถูก นะคะปฏิบัติคือความเข้าใจถูกทำหน้าที่ของความเข้าใจถูก ไม่ใช่เราเข้าใจนะคะไม่ใช่ขณะจิตใดที่เกิดเข้าใจ แล้วมีเหตุปัจจัยที่ความเข้าใจถูกนั้นเกิดมันก็จะทำหน้าที่ของเขาอะคะเกิดดับ จิตเป็นสภาพที่รับรู้แต่ความเข้าใจเนี้ยค่ะก็เกิดพร้อมกับจิตนั้นนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ดับทุกขณะอยู่แล้ว นะคะปฏิเวทะก็คือการรู้แจ้งนะคะก็ยังไม่ต้องรีบไปรู้แจ้งที่ไหน นะคะแค่ฟังก่อนให้รู้ว่าธรรมะ ไม่ใช่ภาษาไทยค่ะธรรมะเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ คำว่าธรรมะแปลว่าสิ่งที่มีจริงแค่นี้ค่ะ นะคะคราวนี้ก็ไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหนแล้วนะคะ ขอเพียงฟัง นะคะ ฟังแล้วคิดตามว่าจริงไหม ถ้าฟังแล้วคิดเองก็ผิดค่ะ ฟังแล้วคิดตาม แม้แค่จะฟังแล้วคิดตามยังยากเลยค่ะ แต่ความเข้าใจถูก จะค่อยๆสะสม เข้าใจได้แน่นอนค่ะ ไม่นั้นพระพุทธเจ้าไม่สอน สอนก็เพื่อให้ เพราะรู้ว่าทุกคนสามารถคิดตามได้สะสมไปค่ะ เพราะว่ามันยากไงคะ จึงต้องใช้เวลานานนะคะ ถึงจะรู้ว่าไม่มีเรา และก็ค่อยๆละคลายความเป็นเรา ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ